สายดีสบายดีทุกคนคือว่ารวมพักมดมีซี่กุ้มเนาะทุกคนไปเบิรงกันเลยว่ามีกุ้มได้เด็เขาจะไปซ้ำัาแต่ละกุ้มเนาะว่าเมนูข้องเข้าเจเมนย่งไปกันเลยไปกุ้มที่เนื่องกันเลยเนาะสบายดีู้เป้าฮเป้าสบาดีสบายดีสบายดีกองแดะทุกคนมีโนมือนี้มีมียังแดะทิ้งน้าเห็นกองเดะจนรอเนาะ กำลังเฮ็นย่างนี่นะเครื่องฟุ้งเครื่องฟุ้งเครื่องปฟังแล้วเมนูพวกเจ้าจะไปประกวดมีย่างเด้ออ่ามีควาชิ้นงัวกวาเชียงงัวกับขวดนี่นะควาซานงัวกับเชียงเค้าสเต็กเบอร์อันนี้คนรอเจ้าผู้ไหลวิบวับหอมนี่ไหลบุญแล้วนั่นรออีสุดเสือข้าวหนอไปกุ้มมีซ่องกันเลย สบายดีคุณสาวเมนูมูนี้มาประกวดมี่เมนูยังแดริเมนูมอนี้เนาะโอ้โหลูส้มเบิ่งเนาะทุกคนอาหารกนานแล้วคนละเลี้ยนะมีแต่คนงามเนาะมื้อนี้มีแต่คนงามคนที่หน้าตาดีเนาะทุกคนเบิ่งเนาะกลุ่มนี้มีจักคนกลุ่มนี้ซื้อว่าแนวได้อนม่าจีโคน คนมาซานประกวดสี่คนเถอา์มูลนเลยอาหารแข้มแน่นคาประสบผลสำเร็จเดอโดอยขอบใจเดอท่านไปแล้วส่องกุ้มเขาไปกุ้มพีซซ่ากันเลยติ๊กตอกติ๊กตอกคิดวาเมนกุ้มดักใเบิ่งกันเลยสบายดีว้าวกุ้มนี้มีแต่คนนะฮักเนาะเมนูมูนี้มาประกวดนีย่างเดร มีต้มมะขุ่งแล้วก็มีแก้วปะทูรับรองแซ่บแน่นอนแ,อแ,แซ่บแน่นอนได้มาแล้ววิ่งมากลวงเวียงจันเนะาะผู้เป่าเนาะข้อห้ามเดกุมนี้มีซื้อวันแอวได้แอลรันบัดแอลอะไรส,ยไสยอยคนอะไรสอยฮะบุ๊คฮะคือแตคนงามเนะาะอ,อันนี้เป็นคนอ่านหนังจิตติก่อนโดยแม่แล้ว กินงามนะขอบใจเด้อได้ไ่อยๆไๆ่ไ่้ไม่เยงามก้งมไม่กินียมีคนมากเนาะกลุ่มนี้ไม่แต่คนงามเนาะดูเอฟซีเดอโดยข้อหาประโบ่พนสำเร็จเด้อขอบใจเด้อโดยขอบใจเซ็นกันบายบายสบายดีผู้เศ้าู้เบานี้ก็คือกุ้มสุดท้ายกุมฮีซีเนาะกุมมีเนื้อเลยนะ ลูกเคยกุ้งกวาแตงเกงมาซ้อนมีนูมนีมียังแดให้ลูกเคยน้ำมันกับไข่น้ำมันไ่อะไรส่สกีโซ่เลยนั่นยังสุดท้ายสบายสบายดีูาเบา นี่ก็คือกลุ่มก้องแต่งเนาะใครลูกเคยคู่เบากินน้ำมาอีกอันแม่อะไรเซอร์ฮีเมื่อวันนี้ก็ไข่ลูกเคยเนาะกลุ่มนี้ต้องเลิศชนะแน่นอนเนาะมีแต่คนคนลรอบมาเฮ็ดทางนั้นเลยเมื่อเนื้อสีเมื่อเนื้อขนาดอักษ์ขนาเีดยงักษ์เฮ้ยเซียวเห็นยังใครลุกเคยใครลูกเคย ลูกไก่จะเป็นลูกไก่ของพ่อแม่อายจะเป็นลูกไก่พ่อแม่อายอ๋อมาสั้นนี่ก็คือผู้บ่าวเห็ดแล้วเนาะเออเนาะวทอดแล้วนะปารับ <S <S สบายดีสบายดี <S <S 1> <S 1> อันนี้ทีมงานเนาะเอ่าทีมอ่าทีม,ม,ม,มยังก่อนทีมสนานฟ้าอะไร ອັນໃດຊ້ອຍແດ່ໆເດີ້ບາເຮົາຈມາສໍາາດນາະว่าຮົກສະຫາຍຂອງກຸ່ມເຮົາຊື່ຍັງເນາະຄືว่าແຕ່ງຍັງບໍ່ຮູ້ຊື່ເນາະສໍາພາກເລ อีวุ้สาวซื้อยังงนอซื้อแพงเด้อซื้อแพงเป็นตาหักเนาะแม่แล้ววาจ้าไปคนนี้ซ่องกันเลยสบายดีซื้อยังงนอซื้อสิ่มเด้อมาจากแข้งได้อาเป็นตาหักเนาะเด้อดูยกรรมใจยปไปวาวซื้อยังบ่างวาวสบายดีหอมซื้อเที่ยวเด้อเที่ยวมาซ้อนจากแข้งเด้อมาจากแข่งแข่งแข่งคนละจมพัดเซฟกันเลยวาววาวซื้อยัง สวัสดีเจเจ้ามาจะเคว้งใด้มาจะเคว้งอยู่ในประเทศเราเนาะอยู่ในประเทศเราอ่ะซานเข่งเหล่าดาวมาว้งได้เหรอเหล่าดาวเนาะเออสบายดีผู้สาวซื้อยังผู้สาวสบายดีซื้ออีปิงปิงนี่ปิงปิงมาจะเคว้งเด้เนาะใส่มุลีคำใสยังเสือยู่เด้อโดอยู่อ่ะซาน มาสัมภาษณ์คนสุดไทยกันเลยเนาะสบายดีค่อยซื้อแต่งอ่อนเนาะสุอลิ้นแต่งคิวเนาะมาจากแข้งสยามบุรีมาจันจังใดคุปาวุ่นเศร้าวันเดิมก็สัมผัสหนอซื้อยังเนออ่าอันนี้ซื้อสดเนอะนะสกุลเอาคนงามกันเลยเด้อเอามาจากแข้งด่างหนคนหน้าหงกันเลยเด้อแล้กงอ้าเลี้ยงจันเนาะคนหน้าห้งเนาอสดหรือมีแฟนจ้าสดเนาะสดจ้า ใสดีซื้อยัางรอซื้อซื้อจังมาจากแพงเด้อแพงนะข้อหลวงจัดซื้อมวนรอเลยปัจจุบันเหียนอยู่ซะใช้ปัญญาใช้ปัญญาบ้ปัญหาเจ้าคือรอยเฮียฮิวบ้าวปะตาปาจัน้องสหน่ะจะได้ฮิวบ้าวสหน่ะโซโซสินจ๊ะสินจ๊ะสบายดีฮิวบาวตามมังหงเสียบอยู่บ่ xem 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 bàn đồng xem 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 nọ, xem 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 hung nọ xem sao xem xem nọ xem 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 đời xem xem đời อยู่นครหลวงอยู่เมืองใดเนาะอยู่เมืองไซเซ็าปัจจุบันเหียนอยู่ซ้อยเหเป็นงสว่างโสดหรือมีแฟนสะานะมีแฟนแล้วมีแฟนแล้วอาจารย์เราสบายดีซื้อนิงเอาไปแล้วเน้อเราอายกองเน้อเราซื้อยังเนาะอยู่บ้านใดบ้านเมืองน้อยปัจจุบันเหียนอยู่ซ้ายเฟสสบายน้อยสะานะ โซนสบายดีซื้อย่างน้องปัจจุบันเห็นอยู่ซะ้ายโซนหรือมีแฟนมาจากแข้งได้เนาะนักหลงนักหลงเป็นตาฮักเนาะคนนี้ยูฮูปเนาะยูฮูปกปลงติดต่อก่ง็นงพูดมี thank you ทิมคำว่าตัวใหญ่ thank you h ดีก็ได้ ป็นตาแซ่บให้น้องขอบใจเด้อมากกว่านี้คุณรอเลยเพชไทยพวกใครดังดิแมทพี่ดังว่ายางเน้ะดังไฟนี้ก็ดังแล้วอะไรซ้วยไปก่อนเด้อบ๊ายบายโดยโดยบ๊ายบายงานของเฮากำลังจัดจานเนาะ ตั้งใจขนาดนอตอนนี้มาเพื่อแสม่มามาเพื่อแสม่มใส่เจลงามแมนโบสน้กออกา,นานนเนนนนโมอนี่ทุกคนก่อนอื่นหมดเห่าหาไปเบิ่งกรรมาการกันเลยวันนา่าจะเป็นแนวดาวสหภาพจะเป็นเวฟดาวไปเบิ่งกันเลยเหาไปห้ากรรมาการกันเลยสบายดียดมือนี้<ไ>ปเป็นจังได,ดาเนาะ โอ้โตนนี่แล้วละเด้อใครลุกเคยใครลูกเคยออสันเคยแล้วแล้วยังนั่นยังจืนดันเฮ็ดสุกใส่เป้นกับแล้วแล้วโดยขอบใจเด้อแล้วก็แมนดันนี่ยังเกาะอีกอันหนึ่งซีนดันเขาขวดซีดนี่ยังเกาะสเต็กกับแล้วละสเต็กงัวแล้วแล้วยังทอดปลาลาดบบกเผ็ดกับแก้วปลาทู กรรมการคิดว่ากุมเดาหระอนารณาโนมูนี้โอ้ยต้องได้ซิมเบิ่งก่อนแม่ต้องให้มันได้ซิมเบิ่งรสชาติแต่ละจุก่อนแม่แต่ละหน่วยคนแม่แมนแมนโค้งหู้แล้วว่าไผสิได้หรือบ่ได้ขอให้กุมเนาะขอขอให้กุมมันหนึ่งเนาะใครลุกชนะเด้อใครลูกเอ๋ยวะใครลูกเอ๋ยชนะขั้นขั้นกุมหนึ่งต้องได้บรรยากาศมื้อนี้ ทุกคนคือบาฮิมกล้องแตนใบใส่เรียบร้อยแล้วคือบ่าบกนี้ถ้าอันใครกินเขาหนอไปแล้วมาลุกกันว่าจะธนาบอกการประกวดก็หันไปแล้วใครลุกเคยเห่าใดทีที่ซี่เนอต่อไปก็ไปกินเขาสามมาคีกันไปกันเลย รยาการนการกินเขาเนาะดังนั้นแตงข้อหลักไปก่อนเด้อทุกคนท้าผู้ได้มาคิดคลิปนี้กดไลค์กดเสียเด้อยวทาู้ได้ยัางหังเฮ็ดย่างกอมินไว้เดอายบาย